ผมคิดว่าเรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับจิตสำนึกทางการเมืองของแต่ละคนเพื่อดำรงตำแหน่งประการหนึ่งและสองเนี่ยมันเป็นเรื่อง
ครับ
culture ทางการเมืองของแต่ละสังคมแต่ละประเทศนะ แต่ว่าสิ่งแรกเนี่ยที่ผมคิดว่านายกรัฐมนตรีต้องทำเลยเนี่ยก็คือการขอโทษ ต่อสังคมนะครับซึ่งซึ่งก็ได้ทำแล้ว
ค่ะ
วันนี้ได้ทำแล้วนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าคนจะรู้สึกยังค้างคาใจหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องนึง ถ้าเราดูมาตรฐานต่างประเทศแน่นอนถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในอังกฤษ ในประเทศที่มีประชาธิปไตยที่เข้มแข็งนะครับ นายกรัฐมนตรีก็ต้องลาออก ใช่ไหมครับเพราะว่า
ต้องลาออกเลยนอกจากนอกจากขอโทษต้องลาออกแล้วในเมืองอังกฤษ
ต้องคือผมคิดว่า คือคือผมคิดว่ามันร้ายแรงถึงขนาดที่ว่านายกรัฐมนตรี ต้องรับผิดชอบใช่ไหมครับเพราะว่า คือการแบบเหมือนกับ เอาเรื่องแบบคือคือเวียนแบบนี้ต่อให้จริงจริงจริงอยู่ว่ามันอาจจะเป็น เทคนิคในการเจรจาหรือว่าทำให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องมาพูดคุยกันนะครับจริงๆแล้วก็ดูในภาพรวมๆก็จะเห็นได้ว่านายกรัฐมนตรีต้องการที่จะให้มาทำด้วยกันพร้อมกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าวิธีการแบบ
ครับ
เรียกว่าอ่ะ เบลมสักใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยว่าที่มันมีปัญหาเพราะคนนั้นคนนี้อะไรต่างๆพวกนี้มันอาจจะไม่ใช่วิธีการที่ผู้นำสูงสุด
อืม
นะควรจะพูดหรือจะให้เหตุผล นะครับถ้าเป็นต่างประเทศก็คงจะเป็นอย่างที่ผมว่าคือลาออกแต่ว่านั่นคือ culture ของต่างประเทศมันไม่ใช่ culture ของประเทศเราคือ culture ของประเทศเราเนี่ย มันก็มันไม่ค่อยลาออกง่ายๆหรอกใช่ไหมครับมันก็ต้องแสดงความรับผิดชอบอย่างอื่นนะซึ่งผมคิดว่าการลาออกก็ขั้นต่ำสุดคือการขอโทษนะครับการขอโทษคือขั้นต่ำสุดนะคือหลายครั้งไม่มีการขอโทษด้วยซ้ำไปแต่ว่าอันนี้ถือว่านายกรัฐมนตรีได้ทำแสดงความรับผิดชอบในระดับพื้นฐานที่สุดแล้วคือการขอโทษ แต่มันจะเพียงพอหรือไม่ก็ต้องดูอารมณ์ความรู้สึกของคนใน ในสังคมอะนะครับ
ว่ารับคำขอโทษไหม
ใช่ว่าได้รับคำขอโทษไหมมีปฏิกิริยายังไงอันนี้ก็คงต้องต้องต้องรอดูกันต่อไป